Yeah. I wanna fuck, fuck, fuck with everybody and I fuck, fuck. Why you rap so funny? Hey yo, fuck, fuck, fuck that red Ferrari. Hey yo, fuck, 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 fuck. I wanna fuck, fuck, fuck with everybody and I fuck, fuck, fuck your parent money. Hey yo, fuck, fuck, fuck that fake no classy. Hey yo, fuck, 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 yo, fuck. ไหนใครยังแยกไม่ออกระหว่างลิเกกับฮิปฮอป ในตลาดก็มีแต่กิ๊กก๊อก All the hate I try to take my spot. Every motherfucking time and every song I drop then flip it. Bad communication a two way แล้วก็คอยยกหางกันเองให้พวกคนดูเปต่อให้ไซมึง LL ซะยิ่งกว่าครูเจฟังมึงแพ้มันนะ so fuck you whatever you say พวกมึงหัดมีซะมั่งเหอะอีโก้เอาแต่ดันพวกคนกระจอกให้กลายเป็นฮีโร่กระเทาะเปลือกแม่งเหมือนอีโต้ทำไมพ่อแม่รวยก็ปะเลาะแล้วสึกไปบอกว่ามาจาก zero คราวที่แล้วกูก็บอกเอาไว้อยู่ทนโทษเศษเลือดมันยังแดงแห้งอยู่บนโลกแฟนคลับมึงคงเป็นพวกเดียวกันกับเสียโปนั่นไม่เฮียแต่ว่าระดับสมองมีค่าเฉลี่ยโง่ตั้งธงไว้ซะสูงอย่างกับผาเกลียดสันดานคนแต่เข้าสังคมนี่แหละหนาดิ้นรนอยากจะบินให้สูงสักเนื้อกระสาพอมีเงินก็เลอะเทอะธรรมาจัดยกถา MC โมเลกุลในวิทยาศาสตร์เลิกนมหัวฝามันยังคาปากเข้าใจโลกเข้าใจเรื่องมลพิษในอากาศเจอกันชาติเดียวทั้งชีวิตกลัวลาขาดเอื้อนเอื้อนแต่พอแรปแล้วมึงไหลหลักเหมือนไม้ซีกลอกลายมาจากไม้สักทำเอาคนฟังแล้วเพื่อนเพื่อนเขาต้องใส่จัดนี่ขนาดไม่ใช้คมนะกูแค่ใช้ฝักก่อนจะแพร่ไปเรียนหนังสือมาให้จบแกล้งทำเป็นบ้าไหนยื่นหน้ามาให้ตบแรปเปอร์มีกี่ชื่อไหนมึงไปเรียงมาให้หมดตอนเขาโหวตสุดยอด MC ไม่เห็นมีชื่อกูให้กด Fuck, fuck, fuck with everybody and I fuck, fuck. Why you rap so funny? Hey yo, fuck, fuck, fuck that red Ferrari. Hey yo, fuck, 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 fuck. I wanna fuck, fuck, fuck with everybody and I fuck, fuck, fuck your parent money. Hey yo, fuck, fuck, fuck that fake no classy. Hey yo, fuck, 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 fuck. ถ้าเกิดจะบี้กูจะบี้มึงให้มวยตัวตัวยังไงก็ได้แล้วกูจะเล่นแม่งให้ย้วยนึกภาพมึงไปเรียกพ่อมึงให้ช่วยถ้าไม่รวยยศใหญ่กูเล่นพ่อมึงให้ด้วยหันไปดูเลือดกูไหลอยู่เต็มทางแดงเถือกแล้วก็เหือดทิ้งอยู่เป็นลางไม่ต้องอาร์ตไม่ต้องแอคทำมาเป็นกลางจบเพลงก้มลงไปกราบกูไปเป็นจางวันๆเอาแต่ร่ำเอาแต่รวยตัวจริงอย่างกับเฮงอย่างกับซวยรำคาญพวก MC ดีแต่อวยผลประโยชน์ไม่มีให้มึงมีแต่ควยหุบปากไปให้หมดเอาตีนเข้าไปอุดปากกาเอาไปจดแล้วไปเขียนในสมุดว่าฟ้ามันยังกว้างมันยังห่างอย่ามากลางกับรามเทพบุตร I know that everybody wanna be on top. With that am I level I know you wanna make it pop. I wonder who's your mother ลองดูดิมองรอบๆต่อหน้ายิ้มลับหลังถ้าไม่ชอบที่มึงรู้ยังไม่คุมยังไม่ครอบเห็นซีบนบ่าและยังไม่น้อมยังไม่นอบโชว์ฟอร์มกันไปเหอะโชว์ฟอร์มกันไปเหอะโชว์ปลอมกันไปเหอะใส่หน้ากากออมชอมกันไปเหอะสร้างภาพปองดองเชิญพวกมึงเล่นละครกันไปเหอะแล้วต่อให้อินหรือพรหมด่าหรือชมสันดานหลานนั่นมันหมาหรือคนเลิกเถียงโลกมันแบนหรือกลมเอาสมองมึงใส่น้ำไม่รู้ว่าลอยหรือจม I wanna fuck, fuck, fuck with everybody and I fuck, fuck. Why you rap so funny? Hey yo, fuck, fuck, fuck that red Ferrari. Hey yo, fuck, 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 fuck. I wanna fuck, fuck, fuck with everybody and I fuck, Fuck, fuck your parent money, hey yo, fuck, fuck, fuck that fake no classy, hey yo, fuck, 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 yeah. ให้กูเป็นเหมือนก้าวบัญญัติสองเท้าจะได้ก้าวถนัด ลิ้นแฉกไม่ต้องไขว้สลับฟังรามกูก็รู้ไม่เห็นต้องไล่ประวัติ จ้องมองกันแต่พันธบัตรอวยกันเองแล้วบอกว่าปลายจะหวัก อยากมีเสียมึงก็ดูในสักไม่ใช่เพราะได้ครบแล้วเอาแต่จมในปลัก สมองฝึกแล้วก็ใช้ใจปรือ อยากเกิดแต่ไม่มีสายสะดือ กูรบไม่ใช่เพื่อให้ใครลือบอก แล้วอย่าทำเป็นเก่งถ้าไม่มีไพ่ในมือทำตามกันไปไม่ต้องเคร่ง พวกเศษเงินกระจอกไม่ต้องเส้นฮิปฮอปกูน้ำมันไม่ต้องเต้นส่วนที่เหลือมึงไม่ต้องเร่งเพราะฮิปฮอปไทยมืออาชีพเท่ากับศูนย์มึงมันมีค่าแค่กับฝูงอวยกันในกลุ่มที่มึงสิงแล้วก็สูงโยนข้าวเหนียวให้ไปอย่าเพิ่งหิวแล้วก็หุงใน fuck all y'all กูก็บอกมึงไปหมด ใครเป็นปาหีหรือกบฏทำตัวเฮี้ยวแล้วก็เสี่ยวเป็นขนบถอดกางเกงโชว์กระเจียวถ้าเป็นเฟี้ยวเป็นตลกเย็ดแม่โททุยลูกกุยลูกอีดอกทำเป็นมาเก่าถ้าเป็นเก่าในระบอบ คิดจะเสี่ยวมึงก็เสี่ยวให้ตลอดถ้าเป็นเท่มันไม่ทันควรจะจำไปประกอบเปรียบกูเป็นต้นไม่ใช่ติ่งแผ่และเป็นก้านแล้วก็กิ่งทำเป็นรู้สรรพสิ่งทั้งที่แสงในตัวมึงยังน้อยร้อยทั้งร้อยเป็นได้แค่ห้อยแล้วก็หิ่งโถทุย